สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับปลาเนสในรายการ YouTube บ้านทางช่อง IT everytime และ หนึ่งร้อยแปด แชร์นะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวอุปกรณ์ที่จะช่วยยกระดับการ production หรือว่าการผลิตคลิปของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ รวมทั้งช่วย ห้าสอ workspace พื้นที่ในการทำงานของเราได้ด้วยนะฮะ นั่นก็คือขาตั้งกล้อง Professional Recording Microphone Series นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Recording Microphone Stand นะครับอ่าก็จะบอกว่านี่เป็น take สองแล้วนะฮะ take แรก เสียงไม่ดีนะครับ ใช้ไมค์ตัวนี้กับสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะ แบบ ที อาร์ เอส ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรตัวผู้ทั้งสองฝั่งอะนะ เออ แล้วคราวนี้มันเป็นช็อตช็อตยังไงก็ไม่รู้นะ มันมี resonance นะฮะ เป็นเสียงแบบจีจีอะไรเงี้ยนะ ก็เลยอัดใหม่แม่งเลย <laughs> นี่ก็คือ take ที่สองนะฮะ ก็เลยเอามาใช้ Rode Video Mic Go ตัวนี้นั่นเองนะครับ ไม่มีใครที่จะชนะเลิศเทียบเท่า <laughs> ตัวนี้อีกแล้วนะสำหรับเราณขณะนี้นะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะที่แบบว่าตาไม่เท่ากัน เนื่องจากว่าตาซ้ายบวมนะ เป็นตากุ้งยิงนะ <laughs> anyway นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะไม่มีการแกะกล่องให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าเราแกะแล้วก็ติดตั้งไปแล้วนะ แล้วเราไม่ซื้อมาแค่อันเดียวนะครับ ในครั้งเดียวเนี่ยนะ เราซื้อมาถึง สอง อันนะครับ อุตส่าห์ plan ว่าเอออันนึงเนี่ยเอามาใช้งานนะฮะ กับตัวนี้เริ่มใช้งานแล้วนะเนี่ย take แรกอะ่ะก็ใช้งานอยู่แล้วสำหรับตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเอามาต่อกับ clamp จับมือถือนะครับ แล้วก็จับมือถือนะฮะ ถ่าย Top Table ถ้าเป็น clamp ที่มี cold shoe นะครับ หรือว่าไอช่องใส่แฟลชนะสำหรับกล้องนะฮะ เออเราก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้นะครับ มา extend มาต่อนั่นนี้เพิ่มเติมได้นะฮะในที่นี้ก็คือ Rode Video Micro นั่นเองนะ ก็คือไมไม shotgun ตัวเล็กๆ อันนี้นะครับ ที่มันมีเสียงจีนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าสายมันไม่ดี เออไมค์มันดีอยู่นะฮะ อ่ะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยกะว่าเออจะเอามาแกะกล่องให้เพื่อนๆดู แล้วก็แบบว่าประกอบนั่นนี่อะไรเงี้ยนะ ซึ่งเอาจริงๆน่ะก็ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นหรอกนะฮะ เพราะว่ามันก็ไม่ติดตั้งอะไรยาก แล้วก็ไม่ใช่ของใหม่ด้วยสำหรับคนที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าสำหรับมือสมัครเล่นแบบเรานะเป็นแบบผู้เริ่มต้นในการทำอะไรเงี้ย ก็อาจจะจำเป็นนะครับ ถามว่าทำไมไม่ใช้แบบ tripod แบบ สาม ขา tri แปลว่า สาม ใช่ป่ะ แบบนี้นะฮะ อย่างเงี้ยก็ใช้ได้ คือมันตัวเล็กๆ ใช่ไหม แต่ว่าเอาไปเอามาเนี่ยตั้งไปตั้งมาก็เต็มโต๊ะอยู่ดีนะฮะ คือตอนแรกเนี่ยไม่ได้โล่งแบบนี้นะ พื้นที่การทำงานก็จะรกแบบแบบฝั่งเนี้ยนะฮะรกเต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่าพอเรามีตัว recording microphone stand เนี่ยนะครับไม่รู้ว่าชื่อแบบเฉพาะเจาะจงของมันน่ะมันเรียกว่าอะไรนะฮะมันน่าจะมีชื่อแบบเฉพาะอยู่นั่นแหละนะฮะคล้ายๆโคมไฟที่อยู่ในโลโก้ของค่ายทำหนังการ์ตูนชื่อว่า Pixar ประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องกันก่อนนะครับเขาบอกอะไรบ้างเนาะก็บอกว่า professional recording microphone series นะครับคำว่า series ก็คือมีหลายตัวหลายอย่างก็จะมีไอ้ขานี้ใช่ไหมครับเออที่เราซื้อมาใช้เนาะแล้วก็จะมี shock mount แบบอลังการเนาะกับแบบ compact แบบเล็กๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมี windshield นะครับตัวกันลมนะที่เอามาติดตั้งบังลมนะครับเวลาเราออกเสียงถึเสียงพึ่อะไรเงี้ยนะมันก็จะได้แบบ soft ลงอะไรเงี้ยไม่เป็นเสียงลมๆนะฮะแต่ว่าของจริงเนี่ยไม่ตรงกับกล่องก็คือไอ้ตัวข้อต่ออันเนี้ยครับของจริงเป็นเกลียวขนาดหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะฮะแต่ว่าในภาพเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะเป็นแบบใหญ่นะครับใหญ่เท่ากับไอ้ Rode Video Micro เนี่ยนะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่สามารถที่จะติด Rode Video Micro แบบที่กล้องเว็บแคมอันนี้มันติดอยู่ได้โดยตรงนะครับจะต้องติดผ่าน clamp มือถือที่มี cold shoe อีกทีหนึ่งเออนี่ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งอยู่ที่ข้างกล่องนะครับซึ่งมันจะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะฮะเริ่มจากเอาตัวหนีบไปยึดใส่กับโต๊ะก่อนนะครับขอบโต๊ะต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูนะว่าจะยึดซ้ายขวาหรือว่าข้างหน้าของเราอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าจะยึดไว้ข้างเดียวกันเลยเพราะว่าสุดท้ายเราเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับยืดปรับหดได้อะไรเงี้ยนะครับปรับองศาต่างๆได้หลากหลายอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ประกอบประกอบประกอบไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อมาทั้งเซตเนี่ยมันก็จะค่อนข้างติดตั้งง่ายมันจะมีแค่สองชิ้นอยู่ในกล่องก็จะเป็นตัวนี้แหละกับตัวขานี้ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะฮะก็อันนี้ราคาอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทต่อชิ้นนะครับยังไม่รวมส่งนะฮะซึ่งอย่างที่เราเคยบอกเอาไว้บ่อยๆนะครับว่าเราจะขออนุญาตไม่รวมค่าส่งเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไม่สั่งมาเนี่ยเราก็จะต้องขับรถไปหาซื้ออยู่ดีนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่เราขับรถไปหาซื้อของมาเราก็ไม่เคยรวมค่าน้ำมันค่ารถค่าเดินทางต่างๆเข้าไปในค่าสินค้าใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าสนใจสินค้านะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ที่อยู่ใน description ด้านล่างทางเน็ตไม่มีสินค้าจำหน่ายนะฮะอย่างที่บอกไปตอนต้นของคลิปเลยนะครับไม่ได้ขายเองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนกันนะครับก็สามารถทำได้นะโดยการนี้แหละสั่งซื้อนะฮะจากลิงก์ใต้คลิปนะจริงๆมันก็เป็นลิงก์ที่สุดท้ายแล้วมันจะไป landing จบอยู่ที่แอปพลิเคชัน Shopee เนาะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่ Access Trade นะครับซึ่งก็เป็น Affiliate เจ้าหนึ่งในหลายๆเจ้านะฮะซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เน็ตได้เงินเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนกันนะครับคงไม่ได้เหลือบากกว่าแรงอะไรมากมายนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่า อยากได้เจ้าอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมก็จะเจอสินค้าตัวนี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ อ่านรีวิวนิดนึงนะครับ อ่านยอดจำหน่ายสินค้าตัวนี้จากร้านนี้ทั้งหมดอะไรเงี้ยว่ามีมากมีน้อยยังไงนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในหลาย ๆ ตัวชี้วัดที่ว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีคุณภาพก็คงจะขายได้ไม่เยอะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ดูรีวิวนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็จะเห็นสินค้าที่แบบว่าคล้ายกันอาจจะในร้านเดียวกันก็ได้ หรือว่าจะเป็นร้านอื่นก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งบางร้านเนี่ยเขาก็จะขายแถมมาพร้อมกับ clamp นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบางคนต้องการที่จะเอามา extend มาต่อมายืดออกสำหรับใส่กับไมโครโฟนนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่เกลียวแบบหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะฮะอาจจะเป็นขนาดใหญ่กว่านั้น อาจจะเป็นแบบสองส่วนสี่หรือสามส่วนสี่นิ้วอะไรเงี้ยไม่รู้นะ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตาตูบ